อ้าวไม่ต้องเห็นกับข้าวนะเมื่อกี้ แม่บอกว่าให้ไปทิชชู่มาให้แม่ไงสวัสดีค่ะสวัสดีลาให้ยอบอีกรอบเมื่อกี้มารอบนึงแล้วอัดแล้วเรียบร้อยโอ้โห ไปดูวิดีโอ
ขยะไปวางจะเปิดไหมน่ะ
หัวขาดขนาดให้คนตาดีตั้งไปเอาทิชชู่มาให้แม่หน่อย
ไม่เอา
ใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ย แม่เป็นหวัดขี้มูกไหลอ่ะจะมาให้หน่อยสิ
เห็นไหม
ช่วยแม่หน่อยสิ ไอ้พ่อถือหน่อยทิชชู่ไหน
พ่อหยิบที่ชุกให้แม่หน่อย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงหน้าทีวีอ่ะ
แล้วต้องใช้ต่อด้วยเหรอ ไอ้คนนี้ร้องเพราะทำไมจะร้องรู้ว่าไงลูก
มา
มากเลยเราอะ
วันนี้พื้นที่มันไม่มี
อ่ะ
มันก็เลยจะไม่เห็นกับข้าวไม่เป็นไร
อือฮึ
ขยะวางโต๊ะ
กินจนอิ่มแล้วเรียบร้อยอ่ะ
ถุงนี้เต็มแล้วแฟน
มีไปไว้ไหนนะเหรอ
เอา
ถ้าเกิดเราเอาปลาขึ้น
นี่หนูไม่กินก็ว่าหนูไม่กินหนูกินเยอะถามว่าหนูกินไว้ไหนเนาะยายอย่างนั้น
กินก็นมไปกล่องแล้วนี่ใส่กรอกนี่
กินได้กินก็จะได้อ้วน
เออกินมันไม่ว่าเราจะปวดท้องแล้วกันอร่อยอ่ะ
เออก็มันอร่อยเนาะ
เดี๋ยวนะหาวิธีเอา
กินได้หมด
กินไปลูกกินหมดกินได้ไม่ว่ากินไปเถอะ
อะไรมากินอีกอะ
ใส่ชามะ
อ๋อ
มาดูให้หน่อยดีเห็นปลาไหมเดี๋ยวก็บอก เห็นแล้ว <laughs> แล้วแต่ ไม่เห็นปลาก็ไม่เห็น มาวนมานั่งเราจะห่อให้กินอัดคลิปส่วนเรากินอิ่มไปแล้ว
เราเบียร์
ไม่บ้า บรรยากาศรอบๆแล้วกันเอาคำหนึ่งคำหนึ่ง อู้แต่ปลามันอร่อยนะ ขอปลาจิ้มจิ้มมาแล้วกัน
เปิดพัดลมเนาะ เป็นอย่างที่อ้วน ใช่คนนี้ถ้าไป ไทยหมดแล้วดีใจจังเลย
เดี๋ยวผ้าให้เช็ดมืออ่ะ
ตัวไหนรู้ที่มันจะดีใจมาก
มันใช่น้ำจิ้มมัน
เช็ดน้ำ
ปลาเผาใช่ไหม มันน้ำจิ้มมันดูเค็มๆอ่ะ
แต่ว่าไทยหมดร้องเพลงอบอุ่น โอ้ร้องได้หวานมากร้องได้อบอุ่นมากไม่ชนะไม่รู้จะว่ายังไง
หวานแต่ไอ้หวานแต่ช้า
ทำไมทำอะไรช้าอันนี้ช็อกโกแลตแมวเหรอไอ้ไม้เหรอสองซองเนี่ย
อืม
แช่ไว้แข็งๆนะ
ไว้ มา พอ
อืม
พ่อ
พ่อก็เอาเบียร์
เอาเบียร์เหรอ
อืม
แต่ว่าหนูอยากกินเบียร์
ไม่เอาเดี๋ยวหนูไม่สบาย เบียร์มันอร่อย
เอ้ยเด็กอะไรเนี่ยจะมาร้องกินเบียร์
เบียร์มันอร่อยอะ
อยากกินเบียร์
อย่าไปใส่ใส่ได้ไงไม่ออก ใส่ก็ไม่สวย
ให้ดูดอึกหนึ่งนะ เอาจริงคอลลาเจนยังกินได้เนาะเบียร์ก็กินได้เนาะ เอาไอ้แจ็ค เอาแจ็คไม่หันมามองนี่
มันชื่อแซกตกลงมันชื่อแซกแซกหรือแจ็ค
แจ็ค เอาแม่ที่เปิดไปไหนไม่ได้ห้อยตรงนี้เหรอ
เอาเรานึกว่าแซก
เออแจ็คหรือแจ็ควะ
แต่ชมพู่เรียกแจ็ค
พูดเรียกผิดป่ะ อ้าวนี่อะไรนิ่มๆในเนี้ยคืออะไร ในขนมมีอะไรก็มากินหมดแล้วแล้วเขาเก็บปลาแมวอยู่ไหนแล้วเมื่อวานเนี่ยไม่รู้จะกินยังไง
เอาเรื่อง
ไม่รู้ว่า
อืม
แม่ที่เปิดอะ
ทำได้แล้ว
ลืมแบ่งเลิฟไป
อะไรอะ
เก็บปลา
ฮะ เออเก็บปลาเลยเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาส่งให้มันบอกแม่ดีให้มันส่งเดี๋ยวเขาเก็บปลาไปด้วยห่อนึง
ส่งอะไร
เอาแผงมาส่งไง
อ๋อ
แล้วมันไปเอาเช้าไม่เอาหรอกค่ารถก็เปลืองที่จะประหยัดกว่า แม่
เออเดี๋ยวยุ่งจริงๆยุ่งลำบากอยู่มือก็บวมเนี่ยยุ่งตายเลย
เอามาเห็นขาไม่ว่าพอดี ตายแล้ววันนี้เหงือกบวมวันนี้เหงือกบวมพรุ่งนี้ขาบวม
นี่ขาบวมจะได้เดินไม่ได้ไงรู้ว่ามึงเดินยังไง
บวม
อ้าวเดินไม่ได้แล้วจะไปหาสมาคมได้ไง
บวมทีละอย่าง
สมาคมไม่มีแล้วพักนี้
คราวนี้เขาเลิกแล้วมันจะกลัว
ก็เขามีปุ๊กขึ้นมาเรียกอ่ะ
ไอ้ข้างล่างกล่องขยะกล่องอะไรกล่องโฟมเลยเนี่ย
ของขยะของขยะ
โอเค แล้วเนี่ยก็ห้อยไว้จะได้หาเจอถ้าว่าเขาหาทีวันก็ห้อยตรงตู้ไว้เลย จะหาเองไม่ต้องเรียก
อืม
เดี๋ยวมันก็อันนี้ก็มีอันแต่นี้มันติดไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะวางให้มันตู้กับข้าวก็มันย้ายจะได้เปิดอะไรก็เปิดได้หมดอ่ะ นะหักคามือไปแล้วอันหนึ่ง
โอ้ย
ที่เปิด
เราช่วยมาใส่กระเทียมกระเทียมเนี่ย
อืมเตรียมวาง
ของกินเยอะไปหมดเลยวันเอ้ยกินอะไรดีล่ะ
กินทุกอย่าง
กินยังกับคนรวยเนาะ
ขวางหน้า
ฉลองอะไรเนี่ย
นะ
ฉลองอะไร
ฉลองกดหวยไม่ได้ ใช่ป่ะ
อืม
อย่างงัดใหม่เนี่ยถ้างัดหักก็จะมืองัดให้มันแน่นมันหัวมันเลย ฉลองกดหวยไม่ได้นะครับ
ก็อยากรู้ข่าวค่ะว่าเขาไปอันนี้กันเป็นไงบ้างแล้ว
ยังตอน3-4 โมงยังไม่ออกมาเลยเขาอาจจะค้างคืนที่กองสลากกันนะ
ไม่เป็นไรเขาอาจจะรู้จักกัน
เขาบอกว่าคุยเหนื่อยแล้วคืนนี้นอนพรุ่งนี้ค่อยคุยกันต่ออะไรเงี้ย สี่เข้ามาบ่ายโมง4 โมง5 โมงยังไม่มีข่าวคืบหน้าเลยตอนนี้ นะไว้ตรงนี้อ่ะ
หยิบถุงนมให้ยายเนี่ยถุงนมเนี่ย
ไว้ใต้ฐานแก้วนี้ไม่ต้องย้ายไป
นมนี่ถุงนมโน่นน่ะโน่นหยิบมายายจะใส่นมที่ผงนมนี่มันจะได้ไม่นิ่มหยิบนมมันน่ะ ผมที่มีนมนั่นไงหยิบมา เอามาใส่นมที่ผงจะได้ไม่นิ่ม ผมที่เฟี้ยงในขนมหัวบานแตกเลย
เห็นข้าวจะกวนมันก็กวน
โอ้ยมันคันจมูก
ถุงนมให้ยายนมเฟี้ยง
ถ้าไม่ให้มือบอยเอามือเท้าวันนั้นเพชรผิดท่ายังเท้าพลิกที่เจ็บเท้าเลยต้องหาอะไรยึด
มือที่มันเจ็บคราวก่อนไงมันกลับมาบวม
เออ
นมมาก็ไม่ใส่
ถ้าไม่อยากลุกนั่งก็ไปนอนเตียงหวายยกเตียงหวายให้พรุ่งนี้ เพราะว่าเตียงหวายร้อนอีก
ไม่ ที่ไหนก็ไม่คือตรงนี้
อืม ที่ไหนก็ไม่ถูกใจตรงนี้หรอก
หยิบจะกินไงเทนู่นเทนี่
แมวได้อ่านผีบีบขามึงหมีไหม <laughs> แล้วหมีมันเขียนไงเป็นวรรคพวกนี้ใช้วรรคเอา
ก็จากคอมมั่ง เก่งดีพี่หมีอ่ะ
เออเป็นคนที่เขียนดีนะ แต่อย่างว่ามีใครก็ไม่รู้บอกว่าเออเขียนน่าอ่าน
เล่านู่นเล่านี่
ดีเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนคนอื่นบางคนก็ได้อยู่ไม่นั่งก็ฟุ้งซ่าน
งึดหลาย ให้ตาดีตั้งกล้องให้ คอขาด
แล้วอันไหนคือพวกย่างเนี่ยแหละอันนี้ร้านจิ้มไปใช่ไหม แมวกินแมวยัง
อ้าวมันท่วงอะไรเราวะนั่นน่ะ
ฮะ
อะไรไม่ชำระบินได้ชั่วคราวเหรอหรืออะไร ก็ยังไม่มีอะไรค้างกับเธอนะ SCB นะเธอไม่ต้องทวงฉันนะ
ต้องการเราก็เริ่มเหมือนแจ็คเลยแล้วร้านจิ้มหมดแล้วเหรอยังแค่นี้เหรอ
อ๋อคุณครูแจกการบ้านให้ทางห้องปิดเทอม ไงแม่น้องดูสิการบ้านปิดเทอม
ไว้คนนอนสอน
น้องบ่ต้องสอนดอก ครูน้องดีกว่า
อืม
ครูน็อตนี่โอ้โห มันไม่กลัวไม่ใช่อะไร ครูน็อตไม่มีแต่วาดรูปอยากเรียนแต่วาดรูปกับครูน็อต อ้ายหกแม่เจ้าใส่มือฉัน
คือเพลงอะไร นี่แอมแพ้แน่เลย ขนาดผู้หญิงนะแล้วเรามาร้องเพอจริง แล้วทำไมเอากองขยะเนี้ยหูอยู่แล้วคุณอยู่ไม่เคยเอาหูไว้ด้านนี้
มันจะไปไหน
อ้าวก็ขยับเอาไว้ใต้เก้าอี้นี่ก็ได้ ตายนี่ก็เพลงเดี๋ยวนี้ก็เพลงอะไรเพลงมา cover ทั่ว
จะเอายัง
นะ พร้อมก็บอกกำลังกินไอ้นี่ปลาหมึกอะไรอร่อย แมงกะพรุนเจอแมงกะพรุนไอ้กินแมงกะพรุนก่อนนะ
ถ้าเด็กคนนี้เขาเก่งเนาะ
อืม อืม วันนั้นมันซื้อเท่าไหร่วะบางคนเขาไหลมารวมเยอะเลย
ใครสวยลูกใครสวย
ตอนเนี้ย
พี่เหรอ
บอกคนนี้สวย
มาอยากสวยเหมือนพี่เขาเปล่า
พี่ก็สวยพี่17เอง
เนาะมันกรอบจนเคี้ยวมีเสียงขนาดนั้นเลยคุณ
อืม มันกรอบเหนียวไม่ใช่มันกรอบเหนียว ไม่ชอบหุบปากนะ
ไม่ใช่หาว่าแต่คนอื่นเคี้ยวมีเสียง
ไม่มันไม่กรอบๆแต่มันไม่ได้แจ๊กกรอบแจ๊กกรอบเนี่ยที่เขาให้ฟังเนี่ยนี่ แต่ที่เราว่า
จ้าคุณชาย
<coughs> เดี๋ยวขอแค่นี้ นะน้องหรือ เอ้าเอาชิ้นหมูแมวมาแล้วไว้
โอ้เรากินอิ่มแล้ว
โอ้เหรอไม่กินเลยว่ะ
กินโลดเหลืออะไรก็เหลือ กินไป3 ไม้4 ไม้2 ไม้ 3 ไม้แล้ว
อืมแล้วก็ของคุณ
เอา อย่าเพิ่งทำเร็วๆเข้า เอา เร็วๆหยดแล้วเนี่ย อ้าวทิชชู่ฉันหายไปไหนแล้วไมค์
ไม่คำใหญ่
มือเปื้อนแล้วเนี่ย คัน หูหลุด เดี๋ยวจะเอาคำเล็กให้มันผักเล็กแล้ว
ผักแก้มมา
ไม่มีหมด
อ้าว
เอามีผักชีไปเรื่อยเอา ก็กินไปรอบหนึ่งแล้ว
อืมอร่อย
แต่วันนี้น้ำจิ้มแปลกๆไม่ค่อยอร่อย
อืม ก็พอดีแค่นี้ก็พอ
เออน้องก็ร้องเพราะนะวันนี้เชียร์ใครดีวะ
อืมโอ้มาตายแล้วโอ้พอทั้งคู่
เสียงเหมือนดอกอ้อเลยอะ
อืม
ลูกคออะ
ไม่อยากจะทำไมมันละมุนมาเดียว โอ้ทำไมของกินเราเยอะจังวะ ทำไมมีแค่คนเล็ก
อ้าวอีกคำ
มีคำพอแล้ว
อืม เออวันนี้น้องก็ร้องเพราะ
จิ้มหวานไปใช่ไหม
มันขยับไปไหนแล้ว
มาสอบไม่เอาให้นะหวานไป
อะไร
น้ำจิ้มหวานไปไหม
ได้ เราใส่น้ำจิ้มหวานให้เยอะนะ
อันนี้ผสมเนี่ย
ก็ตักผสม
อืมกินเข้าไปแล้ว
บาวี เคยเจอแล้วบาวี
ไม่อยากเจออีก
มาไปเติมยัง
อะไร
ไปเติมยัง
อะไร
ทำไมต้องอะไร ไม่น้องบอกว่าให้เขียนกอไก่ไม่ใช่เหรอ นี่จะบอกเลยวันนี้เราได้อยากกินปลาเผา กินจนจะอิ่มแล้ว
ฮะ
กินจนอิ่มแล้วไม่ได้บอกเลยว่ากินอะไร
กินอะไรกัน โอ้ทำไมคน มันก็กรอบเกิน กินเท่าไหร่แมงกะพรุนอร่อยนะปลาหมึก
เนี่ยไม่อร่อยก็ไว้นั่น
กินหมดแล้ว
มีสองไม้เนี่ย
อืม ใช่ป่ะลูกชิ้นปูกล้ามกินกับขนมนะ
ไม่เอา ไม่เอา
ร้อน อืมเพิ่งมาเริ่มไม้นี้เริ่มราดไม่โดนเลย ปลาหมึกไม้นี้ไม่โดนน้ำจิ้ม
ก็เลิกลากลงในถ้วยนั่นไงลูดไปลูดเกี้ย กิ้งไปกิ้งมาเดี๋ยวมันก็โดน คำสุดท้ายนะทุกคนไปละ ไม่คิดไม่ห่อแล้วขี้เกียจห่อ ปลาจิ้มจิ้มเอากินขนมจีนตาม เอ้ยแซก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 
บอกแล้วมันก็ <coughs> เชื่อเดี๋ยวนี้ชนะเพราะว่าชนะ ทำไมก็เสมอ
ไม่มีสมอง
เออ
ไปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
เนื้อ 2-1
สมาย แฟมิลี่ ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคุณชาย
บ๊ายบาย